ถ้าเราอยากกินพริกเยอะๆ ก็ใส่เข้าไปเลย นี่ เข้าไปเลย สะระแหน่ นี่ นี่ ก็ใส่สะระแหน่แนมด้วยนะ นี่ เป็นตาแซ่บไหมนี่ ใส่สะระแหน่เข้าไปด้วย น่ากินไหมคะทุกคน ใส่ลูกโดดเข้าไปนะคะ นี่ลูกโดด ลูกโดด ลูกโดด ใครชอบก็ใส่เข้าไป นี่ ลูกโดด ใครชอบกินเผ็ดก็ใส่ลูกโดดเข้าไปนะคะทุกคน นี่ แซ่บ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  แซ่บมาก แซ่บมาก น่ากินไหมทุกคน นี่ ไปทำเอง ทำเองกินเอง ทำเองกินเอง สะระแหน่เราก็ปลูกเอง พริกเราก็ปลูกเอง แต่ไก่ต้องไปจับเอาที่ตลาดนะคะ <laughs> ไปจับเอาไก่ที่ตลาดนะคะ นี่ น่ากินไหมทุกคน นี่ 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 เดี๋ยวมาต่อ ตอนนี้ วัตถุดิบเป็นการจะลาบไก่ วัตถุดิบ จะลาบไก่ ใส่หนังไก่ ใส่กึ๋นไก่ ใส่หอม มีหอมซอย แล้วก็สะระแหน่ และไก่สับ มีพริกสด ไม่มีพริกป่นก็ใส่พริกสดแทน ดูสะระแหน่เราไหมนี่ เก็บมาจากสวนครัวเราปลูกไว้กินสดๆ ใส่สวนครัวนะเนี่ย เก็บไว้กินสดๆ นะคะ นี่ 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 เดี๋ยวจะทำวิธีปรุงอีก รอดูวิธีปรุงนะคะ ไม่มีหอมแดงเราก็ใส่ ไม่มีหอมแดงเราก็ใส่หอมหัวใหญ่ แล้วก็ใส่พริกสด แล้วก็หอมซอย ต้นหอมซอย สะระแหน่ แล้วใส่ใบขึ้นฉ่าย เพราะเราไม่มีผักชี ใส่ใบขึ้นฉ่ายแทนก็หอมเหมือนกัน อร่อยเหมือนกัน ไก่นี่ก็ไม่สับเยอะ ทำเป็นชิ้นเล็กๆ ทำเป็นชิ้นเล็กๆ ดูสะระแหน่ มีมะนาว
น่าทานไหมคะคุณดวง
จากสวนครัว ครอบครัวเราก็
ถ้าดูขั้นตอนแรกยิ่งจะน่ากิน
นี่คือข้าวคั่ว
หั่นไก่ ลวกไก่
ข้าวคั่วเราคั่วไว้แล้ว นี่ข้าวคั่วเราคั่วไว้แล้ว
คนในหม้อ
นี่ข้าวคั่ว คั่วไว้แล้ว
มันจะเป็นไอไงเวลาเราลวก
ไก่ ไก่เราไม่ต้องสับ เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เครื่องใน กึ๋นไก่ แล้วก็หนังไก่ลวกเสร็จเรียบร้อย ไม่มีหอมแดง เราก็ใส่หัวหอมใหญ่ได้ พริกซอย พริกซอยแล้วก็ต้นหอมซอย แล้วก็ใส่สะระแหน่ แล้วก็ใส่ผักขึ้นฉ่ายแทน ใส่ขึ้นฉ่ายแทน เดี๋ยวจะมาคน มาปรุงนะคะ ตอนนี้จะปรุงแล้วนะคะ วัตถุดิบเป็นการ
ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
จะลาบไก่
ดูเบื่อแล้วใช่ไหมทุกคน เบื่อแล้วใช่ไหม เบื่อแล้วนั่งภาพนิ่ง ไม่ต้องเปิดเสียงแล้ว หาภาพนิ่งดูนะ เดี๋ยวเพื่อนเข้ามาใหม่แล้วก็ดูใหม่ คนญี่ปุ่นเขาดูเยอะนะ เขาชอบทำอาหาร คนญี่ปุ่น เขาชอบอาหาร คนญี่ปุ่นเขาชอบอาหารไทย เขาดูเยอะนะ